สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแก
แกเกินไป
เกินไป
เอ้ยทำไมใจตรงกันด้วยเนี่ย
อีกุ๊กไม่อยู่ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ปะ
อันนี้ของแก
ยังคิดอยู่เลยวันนี้ไม่มีกุ๊กเราจะรอดไหมอ่ะ
รอดไอตัวนั้นตัวภาระไม่มีมันเดี๋ยวดูเราผิวกว่าเยอะผิวกว่าเยอะเห็นไหมผิวขึ้นมาก็ผิดผิวกว่าเยอะ
ผิวกว่าเยอะเลยอะ ตั้งแต่ค่อยๆหายไปทีละคนเนาะนิกก็หายกุ๊กก็หาย
เออ ใช่
ต่อไปเจก็หายก็เป็นเพจพี่นิน Official ไปเลย
คัดก่อนคัดก่อนตอนนั้นคัดก่อนไอ้นี่อาจจะยึดเพจตลอดเลยนี่ตอนเราเข้าสู่รายการสวยเกินเก
<laughs> ค่ะ เย
มแฟนๆพี่นินเขาเรียกร้องเหลือเกิน
้ คนอะไรเอ่ยหน้าตาดีไม่พอยังมีโชคลาภ
คนบ้าอะไรปูเข้าตัวเองวะ
<laughs> แฟนๆเรียกร้องว่าอะไรเจ๊
เรียกร้องบอกอยากดูสวยเกินเกม EP ต่อมาแล้วเพราะว่า2 EP ที่ผ่านมา 200,000 วิวจ้ะ
ขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนก็ค่อยๆคืบคลานไป
เอ๊ะทำไมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่าวันนี้
<laughs> แกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไง
เออว่าใช่ใช่
ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ฉันจะยึดเพจหรอก
ทีแรกไม่เกี่ยวมาเกี่ยวตรงพูดนี่แหละ
<laughs>
วันนี้กิจกรรมใหม่พี่นิน
ค่ะ
กิจกรรมวันฮาโลวีนนั่นเองนี
โอ้ยเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเจ๊ดำมากกว่านะ
่มาใหม่ ใช่ใช่
นี่ก็แต่งหน้ามาต้อนรับเหรอ
เนี่ยแต่งจริงๆให้ช่างแต่งหน้าแต่งแต่ดันติดต่อผิดไปติดต่อพี่จิ๊กนวรัตน์เข้า
<laughs> แต่งหน้าศพ
ใช่แล้วไปเล่นเป็นศพอะไรวะเนี่ยนี่ล่าสุดพี่นินเติมไป 5,000 บาทเพราะว่านางบอกว่าช่วงหลังนางงานยุ่งไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าอยากจะให้ทีมมันเก่งขึ้นเพราะฉะนั้นเติมซับซ้อนไปก่อน
ใช่ใช่ ซับซ้อนซับซ้อนให้มันดูว่า
เงิน
5,000 แล้วก็อาจจะได้อะไรนะ
เพราะไอ้นี่มันดวงดีเว้ยพวกแกได้อูโกซานเชสได้เอนันเครสโปเงี้ยฉันนี่เติมหมดไปเป็นแสนแม่งได้แต่เชอริงแฮมมึงจะบ้าไงเนี่ยทุกวันนี้ฉันจะทำ full เชอริงแฮมอยู่แล้วเนี่ย ได้มา 4-5 ตัวโอเล่กูด้าโซชาเนี่ยบ้าบอคอแตก
ก็แกรักแมนยูไง
ก็ไม่ต้องมารักฉันมากหรอกแมนยูอ่ะเดี๋ยวมาดูมันจริงๆบอกนี้นะฉันก็ทำไม่เป็นพี่นินก็ทำไม่เป็นเพราะนั้นงั้นเราลองดูแลกเหรียญตอนนี้เรามีอยู่เท่านี้เราลองแลกเหรียญดูฟึบ
<laughs>
ฟึบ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 
500,000 เออยืนยันเลยหมดสิ
580,000แลกหมดเลยไหม หมดนี่เลยนะ
จ้ะ
ยืนยัน
เราไม่เคยถอยอยู่แล้วเจ๊ดำ
เราเป็นพวกสายเปย์ใจป้ำอยู่แล้ว
กับเพื่อนยังหมดได้เลยเอาเลยกับเกมก็ต้อง
ไปปมอีกแล้ว <laughs> มันมี2รูปแบบพี่นินอันนี้รูปแบบแรกก็คือจะมีอยู่ในนี้ประมาณ10กว่าอันซึ่งฉันก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะส่วนรูปแบบ2ก็จะเหมือนจะน้อยลงโอกาสได้ไอคอนก็จะมากขึ้น
ก็จะเยอะขึ้นเอาน้อยเลยเจ๊
เอาน้อยเลยนะ
น้อยไปเลย
โอเครูปแบบ2นะแล้วก็ตรงนี้หมุนวงล้อใช้3เหรียญ
300 เหรียญไปเลยเจ๊
เฮ้ยจริงเหรอวูวามไปเปล่าหรือลุย
ลุย
อ่ะพี่นินกดเองแล้วกัน
ดาวิดลุย
ขออภัยลูกกวาดไม่พออ๋อ
อ้าว <laughs> เจ๊ ลุยแบบนี้อายเขานะเจ๊คืออะไรอะ
เขาบอกแล้วฉันทำไม่เป็นอ๋อนี่ต้องตรงนี้ป่ะโทษทีโทษทีต้องตรงนี้อ่ะมี10ครั้งใช้20เหรียญกับ100ครั้งใช้200เหรียญเอาไง
100 ครั้งไปเลยลุยครั้งละ
เอาเลยนะ
เอาเลยจ้ะ
อ่ะลุย เฮ้ยได้ลูกกวาด29ลูกกวาดเลยเหรอโอ้
ฟันผุพอดีเลยเจ๊
ตายหาแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคืนนี้ โอเค29ลูกกวาดเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วมันต้องได้กี่ลูกกวาดวะมันถึงจะเอามาเล่นตรงนี้ได้
เชื่อมันได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยบอกเลย
ฉันไปหาจานกุ๊ก
ไปต่อพี่นินอีก200เหรียญไป
ก็ดีอยู่แล้วนะ ลุย
30ลูกกวาดแล้วเงินอีกบานเลย
แจกเพื่อนได้ทั้งโรงเรียนแล้วล่ะ
อ๋อนี่ไงใช้ลูกกวาด3อันได้หมุน1ครั้ง
โอ้ยเราลูกกวาดเพียบเลย
งั้นลอง1ครั้งก่อน
เฮ้ย10 ครั้งไปเลยลูกกวาดเราตั้ง59แล้วนะเจ๊
นะ ลองดู
ลุยสิ
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยบอกคนนี้เลย อันนี้อะไรวะเนี่ย veteran โอเคได้ veteran เยอะอยู่แล้วไงต่อ
อ่ะทีนี้หนึ่งครั้งบ้างเจ๊
ลองนี้ลองดู
เราต้องอย่าวู่วามเนาะบางที
ลองรู้เหมือนกันดิ
เราค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ multi card โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วมันจะได้ไอคอนตรงไหนวะอ๋อนี่ต้องมารับรางวัลตรงนี้
เฮ้ย เพิ่ง
ใช่ไหมวะ
ไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยนะบอกเลยนะตรงนี้นะ
<laughs>
โอ้ยแปลว่าเรายังต้องลุ้นอีกทีนะพี่นินว่าเราจะได้ไอคอนหรือเปล่านะเพราะเรา
ไม่น่าได้อะ
นั่นเดี๋ยววะ
อยู่กับเพื่อนเนี่ยเปิดผิดเปิดถูกไม่ใช่กด shutdown นะ
เปิดการ์ดไม่ค่อยเก่งเปิดตูดเก่งมากบอกเลยนะ
<laughs> อันนี้เยอะมาก
อ่ะ 180เหรียญเอา10ครั้งแล้วกันไปทีละ10ครั้งพี่นิน มีลูกกวาดเพิ่มมาอีกไปอีกทีละ10ครั้งไปเรื่อยๆ เผื่อมันจะไอคอนมันจะมา
ไอคอนมันมา step นี้เหรอเจ๊
มันมีอยู่นี่ไงในบ่อนี่ไงฮะ
อ้าวเหรอเออว่ะเจ๊
มีอยู่ในบ่อไงอ่ะลองดู ไปเรื่อยๆไปเรื่อยอ่ะทำไปเรื่อยกดไปเรื่อย อาจจะได้แหละดูทรงแล้วไม่แน่หรอกหมายถึงได้ชกกันเนี่ย
น่าจะอย่างนั้นนะเจ๊ แล้ว10 ครั้งมันเมื่อยเจ๊เอา100 ครั้งเลยได้ปะ
ไม่พอไงเหรียญแล้วไม่พอแล้ว
อาจจะหมดแล้วใช่ปะ
เอ้ยลูกกวาดเรามี45แล้วพี่นินไปเรื่อย
ไปไป
หมดยัง
ถ้ารอบเนี่ยไม่ work รอบหน้าก็ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันละ
เหรียญไม่พอหมดละ หมดละตอนนี้
ไปหา ไปหาจานกุ๊กดีกว่า
ไปหาจานกุ้งเหมือนเดิมตอนนี้เรามี53ลูกกวาดเราต้องมาหมุนตรงนี้10ครั้งเนี่ยเท่ากับว่าเราจะหมุน
30
30ก็คือได้ครั้งหนึ่งแล้วอีกที่เหลือก็ได้อีกประมาณ 6ครั้ง
อ่าใช่ก็ทีละจิ๋วจิ๋วโอเค
ลุย
ลุย มาเจ๊อันนี้ได้อะไรอ่ะ เจ๊
หนักๆเป็น veteran ว่ะพี่นินอ่ะนี่เราลองทีละครั้งดู
แล้วมันจะได้เลยไหม
ไอคอนไม่ได้แล้ววันนี้หมดสิทธิ์แล้ว
เวทรันมาไปไหนเลยเจ๊เอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
ก็ veteran การ์ด veteran ไงพวกตัวเก่าไง
ไอคอนไอคอนไม่ได้จะด่าเพื่อนไอ้บ้าแล้วนะ
<laughs> ดีแล้วที่เป็นคำว่าไอ้บ้า ดีกว่าด่าว่าไอ้ประหลัดเนี่ยหมดแล้วลูกอ้อลูกกวาดเหลืออีก11อันกดไปเรื่อย เอานะอย่างน้อย veteran ก็สนับสนุนกิจกรรมเข้าไป นะ
ก็ได้เพื่อนเจ๊อะมาอยู่ในทีมใช่
พวกแก่ๆ
<laughs>
โอเคประมาณนี้หมดแล้วเสือ2ลูกกวาดกดไม่ได้แล้ว
เพื่อนละกัน
ไอคอนไม่ได้ว่ะเสียดายแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊เราก็เปิด veteran เนาะว่าเราจะได้ตัวนักเตะคนไหนใช่ปะ
ถูกต้องถูกต้องลุ้น veteran เพราะพี่นินมันโชคดีไหมพวกแกอาจจะได้แบบตัว top ของ veteran พวกสลาตันพวกอะไรพวกนี้
เนาะ
รับก่อนแล้วถ้าเกิดฉันลุกฉันต้องทำไงวะแก
แกก็เอาเก้าอี้ออก
ไม่ใช่ลุกรุกโทษทีลืมกระดกลิ้น
<laughs>
กดรับทั้งหมดไปก่อนเงินเพียบพี่นินระหว่างรอรับนี่แกมีประวัติไหมประวัติของอยากจะรู้ประวัติแกคุณแม่ประวัติ
คุณแม่แล้วเหรอ
ชื่ออะไรคุณแม่ชื่ออะไร
แฟนๆรายการเขารู้กันหมดแล้วมั้ง
เขาไม่รู้บางคนเขาดูคนละคอนเทนต์คุณแม่ชื่ออะไร
เหรอให้บอกเหรอ คุณหญิงหี
นามสกุล
เหินหาว
นะมีอาชีพ
หาหอย
บ้านอยู่ที่ไหน
หัวหิน
หาหอยได้เยอะไหมวันหนึ่ง
วันละ 4-5 ไห
5-6 ไหสิ
5-6 ไห
มันเป็น 4-5มันลงหอหีบไปแล้ว
5-6 ไห
5-6 ไหแล้วหาหอยได้มาหอยไปทำอะไร
เอาหอยไป
ไปบนหิ้งเปล่า
ไว้บนหิ้ง
แล้วไปบนหิ้งแล้วไงต่อ
หิ้งหัก
หิ้งหักเหรอแล้วแม่รู้สึกไง โกรธอะโกรธ
โกรธเหรอหัวร้อนหัวฮ้อน
โมโหหอย
อ๋อโมโหหอย
เนี่ยนอกจากโมโหหอยแล้วโมโหมึงด้วยตอนนี้
<laughs> โมโหหอยไง
แล้วเอาหอยไปทำอะไร
ทิ้งเหว
แล้วไปถึงเหวเป็นไง
ไปถึงเหวก็สะดุดหิน
หินเป็นไง
หินหัก
แล้วไงต่อ
แม่ก็เลยโมโหหอย
โมโหสองรอบแล้ว
<laughs> หินหักแม่ก็เลยหัวห้อยสิเจ๊
แล้วอย่างนี้หัวห้อยแล้วเป็นไง
ผ้าถุงก็เลยคลุมหัว
แล้วเห็นไหม
เห็นดาวหาง
เฮ้ยโอ้ยตะกุกตะกักหา เฮ้ยเดี๋ยวรับเงินก่อนรับเงินก่อนตอนนี้แกมีอยู่ประมาณ 20,000 นะ
20,000 ก็ดีนะไปซื้อคอมมาเล่นเกม
ไม่ใช่ในเกม สุ่ม เจ๊ง
ไม่น่าให้มันมาเป็นคนกดเลยอะปกติเป็นน้องนิกก็ดูแบบ
ดูแกดวงดีฮะ
ดูสมเหตุสมผลนะเงินที่เสียไปเจ๊
นี่แปลว่าแกโดนดวงฉันฉุดอยู่แต่ดวงฉันเยอะนะข้างหลังอะดวงเพียบเลย
ดวงอะไรเจ๊
ขี้กากเลยแหละ
เป็นดวงดวงฮะ
ใช่
แล้วนี่ได้ข่าวว่าเป็นไข้อีกนอกจากดวงไม่ดีแล้วไม่รู้เอาโควิดมาติดปะเนี่ย
ไม่ติดไปตรวจมาแล้วไม่เจอ
ก็คนที่เป็นนะเขาก็ตรวจ2 ครั้ง
ส่งแล้วนะเอาใหม่เลยเรียงใหม่เลย
ยังไงต้องยังไงวะเจ๊
ก็เนี่ยไปตรวจมาแล้วไม่เจอ
ตรวจโควิด
ไม่เจอโควิดเลย เนี่ยไปตรวจมาแล้วไม่เจอ
ไม่เจอโควิดเหรอ
ไม่เจอโรงพยาบาลแฮ่ กว่าจะได้3 รอบอ่ะนี่รับเงินมานัวๆแล้วเพิ่มอีกจาก20ก็ตอนนี้เป็น 38,000 แล้วเก็บเอาไว้น้อย
ก็ระหว่างนี้ก็ซื้อแหวนได้ที่เพจ
ยังอุตส่าห์ไปขายให้มันอีกเหรอ
ทำไมเสียงอาจารย์กุ๊กของเราลอย
กล้องอยู่ในหูใช่ไหมเจ้าจงจำไว้เจ้าจงจำไว้ซื้อแหวนที่เพจกะโหลกกะลา
เนี่ยคิดดูดิโดนฝังชิปมา
งั้นเอางี้วันนี้เราเปิดแต่ veteran แล้วกัน
เราก็ต้องได้แหละเพราะเราไม่ได้ไอคอนนี่
ไม่รู้ด้วยนะว่าอันไหนการ์ดใบไหนมันดีไม่ดีนะเอา multi-class ก่อนเบาๆอันนี้ 10 ชิ้นก็คือเป็น multi-class จะมี LH มี BOE อะไรเงี้ยแล้ว veteran ด้วยอ่ะเปิด10 ชิ้นพี่ดินลุย
ลุย ชอบที่สุดเลยตรงนี้
เฮ้ย LH โอเค
เฮ้ยเบอร์ดีเจ๊
เฮ้ยปอกบา
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ไม่แย่นะ
โอเคเลยเนาะ
บวก5ด้วยแล้ว 3,700 อ่ะคือแบบนี่การ์ดไม่ได้ดีนะแต่แกเปิดนะใช้ได้ว่ะไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยถือว่าโชคดวงใช้ได้แล้ววันนี้
เจ๊เราอยู่กัน2 คนก็ดีเนาะไม่ต้องทำโทษอะไรกันเลยเพราะเราอยู่กันมาก็เหมือนเราก็ทำโทษตัวเอง <laughs> พอสมควร
ซาดิสพออยู่แล้วใช่ไหมเอานี่ multi-class อีกอันหนึ่ง rate จะอยู่ที่เกิน 94 พังซะมั่งคอมกูเนี่ย เขาก่อน
สูตรฉันสูตรฉัน
เฮ้ย เฮ้ย veteran เว้ย ใครวะ
กองกลาง
โอ้ยมาติชโอ้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเค
โอ้มันน้อยจังเลยอะเจ๊
ก็หยวนๆไหมนะถั่วๆไปอันนี้แล้วกัน multi-class อีก rate เกิน96แต่ว่าไม่รู้บวกอะไรลุย5ชิ้น เฮ้ย veteran เว้ยอุ้ยเหมือนเดิมแกทำ
ก็
full มาติดนะ
ไม่ใช่อะไรก็มันชื่อมาติดไงเจ๊จะไม่เปิดติดมันได้ไง
อ๋อ อ๋อมาติดคือมาติดสองรอบเลยอ๋อ
ใช่ บอกให้มันเปลี่ยนชื่อดิเราจะได้ได้คนอื่น
เปลี่ยนเป็นมาห่าง อันนี้บวก5ด้วย
เออ ค่อยสนุกหน่อย
บวก5แน่นอน multi-class
เจ๊เราจะเป็นลองแบบรวมพลังไหม
เหรอ1 2
สองอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบอร์ตัวเดียวเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเค โอ้ยเซนเตอร์ว่ะก็เชลนี่
เซนเตอร์ อ้าว
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เจ๊ฉันไม่ควรยุ่งกับแก
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แกเอานิ้วแกไปไว้ข้างโซฟาเลย
โอเคมันมีคัด100คัด50เอาคัด100ก่อน ทำไม่เป็นนะคัดไม่เป็นนะ
แล้วยังไงต่อเจ๊
ลุยเลยกดเลย4ชิ้นพี่นินลุย อันนี้ veteran อย่างเดียวเลยน่าจะโอเคอยู่
ดีๆสักตัวเถอะ
เออ
เฮ้ยทีมชาติอังกฤษ
เฮ้ย ใครวะ
กองหน้า
เดโฟ
โอ้ดีมากค่ะ
103 ไม่ดี103โอ้ยตายตายแต่ละคน
รายการมัน จะจบที่ EP 3เลยไหมเจ๊ทำไมมันดูแบบไม่รุ่งแล้วล่ะ
อันนี้มันคัด50ไป
เฮ้ยเบอร์ 9
เฮ้ยเบอร์ 9โอเคเฮ้ยเชโก้เหรอเอดินเชโก้200
มันจะเบอร์9ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องมีตัวที่ดีดิวะ
เจ๊เปิดผิด account ปะเนี่ย
คัด100บวก5อ่ะคัด100บวก5แล้วพี่นินลองดู
อ้าวยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเบอร์10เจ๊
เฮ้ยโอเคโอเคโอซิลเหรอ เฮ้ยโบโดสกี้เฮ้ยโอเค
โอ้ย4.2 ล้าน
เฮ้ย 4,200 4,200 4,200 โอเค
โอเคนะ อันนี้มันบวกเท่าไหร่เจ๊
บวก5ด้วยเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ไอ้นี่กันบวก5จัดไปขอสลาตัน
สลาตัน
เฮ้ยเบอร์7เฮ้ยบีย่าเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ดิใครวะ จัวกิน โอ้ก็ไม่ดีแต่ก็ไม่แย่ก็2,001ก็โอเคดีว่ะไอ้พวก100กว่าขี้เละขี้เละอันนี้แล้วกัน multi-class บวก5เผื่อได้พวก L O L H B O E อะไรมันก็โอเคอยู่อ่ะฉันกดไปแล้วว่าโทษที
เฮ้ย
เคดีล่าเคดีล่า เอ้ยโอเค2,000
แหมรีบใช้ได้เลยนะ
ก็กูกดไง หมดละมีแต่บวก3แล้วทั้งนี้ ถอนใจแรงไปไหมเนี่ยฮะมึงถอนใจไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
5,000 ความตื่นเต้นสักนิดหนึ่งยังไม่ได้รับเลย
อันนี้3ชิ้น
มี2ชิ้นไหม two piece อะ
อ๋อทูพีชก็คงเป็นบางเกงใน
<laughs> หมวกกับถุงเท้าอุ้ย
โอเคเฉียบ
อุ้ย
พังแล้วมั้งกูว่า
สลาตัน
เฮ้ย
โอ้ยเบอร์
17ฝรั่งเศสใครวะ เฮ้ยชิลู
เฮ้ย
เฮ้ยมา 600เว้ย
600 เฮ้ย ลงรูดีกว่า
multi-class อีกไปอีกใบแล้วกัน บวก4
ลุย
MOG อังกฤษด้วยใครวะปีกซ้ายเหรอ
อีกซ้าย
มาร์คออลไบรตัน
18เจ๊ แยกย้ายดีกว่ามั้งเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวนะ
รอบนั้น 6,000 ยังเคสโปเลยนะ
ใช่ดิ
เคสโปเลยนะ
อันนี้กันสุดท้ายแล้วไป veteran 3 คน3 ชิ้น อ๋อ4 ชิ้นด้วยจัดไป พังคอมกูพังแน่ กดเหมือนโมโหอะ
ก็โมโหไงไม่ได้เหมือน
เฮ้ยลามอส เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ว่ะ
เจ๊
เชด
เช็ด
เชด
เช็ดโย่
เชดเคล่
1,300เองอะทำไมเช็ดถูกจังเลยอะเจ๊ไม่เก่งหรอ
อันนี้แล้วกัน veteran ออีกใบหนึ่งสุดท้ายแล้ว
1 ชิ้น
จัดไปสลาตันมาโหดพีคเลยนะโอ้แล้วเดินด้วย <laughs> ไม่ไหวแล้วเนี่ย
7
7 ล้าน เอ้ยเหนื่อยใจจริง
ใช่
หมายถึงว่ากับเกมแหละ
กับแกเนี่ยแหละ
เท่านี้แหละหรืออยากเปิดอย่างอื่นอีกไหม
ชกกันเนี่ย
อย่าเอาหมัดเปิดหน้าฉันแค่นั้นพอละ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พี่นินเจ๊งนะ
ถือว่าแย่เจ๊ แฟนๆคงจะรู้แล้วล่ะว่าเพราะอะไรเจ๊เครียดอะเจ๊กลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิมดีกว่าไม่เล่นละเกม
โถอย่าเพิ่งท้อพับผ่าเซ่
ตีกลองดิตีกลอง
เออฮะอ๋อนั่นที่กล้อง อ๋อนี่ปูเหรอโอ้โห ปูแบบกูไม่รู้ตัวอีกแล้วเนี่ยอย่างเสียงกลองนี่ได้หมดไหม
ได้เป็นนักดนตรีเล่นได้ทุกเครื่อง
เหรอ อ๋อกระเดื่องนี่ไง
ไม่เอาสิ่งรวมๆกันเหรอ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยผู้วามนะเนี่ยดวงไม่ดีนะยังปูไม่ดี
ปู เองตบเองเลยไหมถ้าอย่างงี้เอางี้เสียงกลองส่วนใหญ่เป็นไงเสียงกลอง
ตึกเปาะตึกตึกเปาะเปาะตึกเปาะตึกตึกเปาะเปาะตึก
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เหมือนกลองกีฬาสีอะเสียงกระเดื่อง
ตึก
โอ้เฉียบเลยอย่างนี้เฉียบเลยเสียงกระเดื่อง อาจารย์ดูใส่ท่าเข้าไปเยอะไม่เป็นไรเสียงฉาบเป็นไงเสียงฉาบเสียงฉาบอ๋อ
ไม่ใช่ด้วย
โอเค ไม่ใช่ดิ
อันนี้ความรู้เราไม่ดีไงเชฟเนี่ย
ไม่มี รอเสียงแฉอย่างเดียวเลยพี่รอเล่นเสียงแฉอย่างเดียวเสียงแฉเป็นไงเสียงแฉ
คุณผู้ชมอะ ทำไม่เป็นเหรอเจ๊ดีกว่า
คุณผู้ชมมาดูเลยเอ๊ะทำไมกูออกเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์วะ โอเคเอาอย่างเงี้ยเสียงทอมอะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
เปิดดวงไม่ค่อยดีเรามาทางนี้ดีกว่านะเจ๊เนาะถึงโต๊ะหนึ่งอะไรไม่ต้องเล่นเหรอ
นั่นแหละ เหรอ
ของจานกุ๊กอะ
ไม่ต้องหรอก
เนาะซ้ำเขา
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอางี้เกียร์หนึ่งอย่างคำผวนกึ่งเนี่ยได้นี่มาเกียร์สอง
กึ่งเนี่ย กองเสีย
เกียร์เป็นหู้
อะไรวะเจ๊ หลอกให้ด่าตัวเองเหรอ
ลาไปแค่นี้แหละสำหรับสวยเกินเกม EP นี้ไม่รู้เจ๊งหรือดีก็ไม่รู้นะเนี่ยเอาจริง
ไม่ น่าจะลาทุก EP ไปด้วยตั้งแต่ EP นี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวสิสู้ดิสู้พับผ่าติ้งต้องจริงเลยอย่าเพิ่งท้อสิ
สู้เหรอ เราน่าสู้ไหมคะชีวิตเวลาเราอยู่กับเพื่อนแบบเนี้ย
ลุยไปด้วยกันลุยไปด้วยกันเอาฝากผลงานหน่อยมีผลงานที่ไหนฝากผลงานเลยเอาผลงานส่วนตัวเลยเพจการเงินเลยฝากเลย
อ๋อคนเนี้ย เอ๊ะรีบเลยนะ
ฝากเลย
ค่ะก็ฝากติดตามพี่นินได้ที่เพจ Monofinic ด้วยนะคะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินนะคะเป็นงานประจำที่พี่นินทำอยู่
ดีมาก ถูกต้องส่วนในนี้งานไม่ประจำแต่เจ็บเป็นประจำ
ใช่
เชียวด้วยนะจ๊ะ
ถ้าบริษัทที่ฉันทำงานเขารู้ว่าเนี่ย
เอาเงินมาทำงี้
เอาเงินมาลงทุนแบบเนี้ย ไม่ดีเลยค่ะ
เอาหน้าได้คอนเทนต์
ได้คอนเทนต์โอเคค่ะก็ฝากติดตามรายการสวยเกินเกมแก่เกินเกมเพื่อนซีไม่มีสัวและทุกรายการของเจ๊ดำนะคะเล่าที่จำได้เรื่องเล่าเซาซี
คิดว่าเป็นคอนเทนต์อะไรอะไรก็คอนเทนต์หมดเลย เล่าเท่าที่จำได้
เล่าเท่าที่จำได้ไงพูดรวบรัดดิ
เคยโดนรวบขาไหม
<laughs> เรื่องเล่าเซาซี
ฮะ ดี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 
จะต้องมีท่าด้วย <laughs> นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ YouTube เจ๊ดำ Official แล้วก็เพจเจ๊ดำ
ดีมากอ่ะงั้นวันนี้เราลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นสวยเกินเกมหรือแก่เกินเกมรอติดตามมาแล้วกัน
ค่ะ ไปเว้ย เอาไม่ไปด้วยกันเหรอ
โอ้โหมึงไปก่อนแล้วดิ
<laughs> อารมณ์เสียไงเจ๊เอาเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันเอาซอฟๆไหมไปเว้ย
อ่ะอีกทีแล้วกัน ไปเว้ย